มีผีหรือวิญญาณในอวกาศไหม ยินดีต้อนรับสู่ตอนใหม่ของช่อง Ericaek Journal ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจคำถามที่น่าสนใจนี้ และไขปริศนาที่อยู่ในใจของหลาย ๆ ท่าน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอที่น่าสนใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับแนวคิดของผีหรือวิญญาณกันก่อน ผีหรือวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่มักปรากฏในนิทานและตำนานทั่วโลก บางคนเชื่อว่าผีคือจิตวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตแล้ว แต่แนวคิดนี้เป็นเรื่องของความเชื่อมากกว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเราพูดถึงวิญญาณในอวกาศ เราต้องพิจารณาความเชื่อและเรื่องเล่าต่างๆที่เกิดขึ้น บางคนอาจเชื่อว่าผีหรือวิญญาณสามารถปรากฏตัวได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นบนโลกหรือในอวกาศ จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีผีหรือวิญญาณอยู่จริง นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองและวิจัยถึงคลื่นเกี่ยวกับวิญญาณหลายครั้ง แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีอยู่จริงหรือสามารถปรากฏในอวกาศได้ มีรายงานว่าบางครั้งนักบินอวกาศอาจได้ยินเสียงหรือเห็นภาพแปลกๆขณะอยู่ในอวกาศ แต่ส่วนใหญ่แล้วนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากการทำงานของสมองภายใต้ความกดดันและสภาวะแวดล้อมที่ต่างจากโลกของเรา แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่ามีผีในอวกาศหรือเปล่า แต่ความเชื่อและคำถามเกี่ยวกับวิญญาณยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ การสำรวจและการวิจัยในอนาคตอาจช่วยให้พวกเรานั้นเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น ในท้ายที่สุดนี้ มีผีในอวกาศไหม คำตอบก็คือในขณะนี้ยังไม่ชัดเจน แต่จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีผีหรือวิญญาณในอวกาศ อย่างไรก็ตาม คำถามนี้ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และท้าทายให้พวกเรานั้นค้นหาคำตอบต่อไป คุณผู้ชมคิดว่ามีผีหรือวิญญาณในอวกาศหรือเปล่าครับ บอกพวกเราด้วยในคอมเมนต์นะครับ หากชอบเนื้อหาของคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย